สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาอีกแล้วกับสาวนาสาวแตกเซียว พี่น้องเมื่อนี้สาวนากินตำบักหุ่งมาเด้อกินนำกันตำบักหุ่งเฮิมอย่างดีพี่น้องเอ้ยกินแก่โควิด กินไล่โควิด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  บักหุ่งเฮิม ผักบุ้งผักกระเทียม งามเลย หน่วยแหลกแหกมานกัดกับบ่เขา มันไข่เมื่อเนี่ยสาวนาสิมาแซเต็กโชว์คำสอง คลิปกับบ่ลงช่วงเดือนรอมฎอนบ่ลงคลิปลงไปคลิปคนอื่น <laughs> เขาลงไปคลิปน้องตรงๆ พี่น้องเอ้ยสาวนาสิมาอัปเดตสถานการณ์อยู่มัลดีฟส์ ฉีดวัคซีนไปค่อนประเทศเราบ่ฮู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นตัวเลขผู้ติดเชื้อพุ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดพันขึ้นพันขึ้นผู้มือเว้ยว้าย <laughs> แต่ว่ามื้อเจ้าอย่าว่าอันอุ๊ยดำพันนี่เบิ่งเมืองไทยแตะหมื่นเฮ้ยเทียบกันบ่ได้เด้อค่ะเพราะว่าอันประชากรมันบ่หลายอยู่นี่นะประชากรมันแค่หลักเท่าใด400,000รวมต่างดาวก็สิประมาณ600,000หลักพันนี่ถือว่าหลายเด้จำนวนคนส่ำนี้ แล้วสาวนางฉีดวัคซีนได้เข็มเดียวของจีนบ่แม่นว่าตั้งใจฉีดเข็มเดียวใดเผอิญว่าไปฉีดก่อนเดือนบวชเนาะพี่น้องมาเทื่อนี้สาวนางก็เลยว่าอันโอ๊ยเขาบอกว่าอัน4 ถึง 8 สัปดาห์ไปฉีดเข็ม2ซาๆแน่ก็ได้ดอกบ่ฟ้าวเพิ่นว่าได้ผลสุดท้ายวัคซีนเบิดหัวมันนี่ด้วยความชะล่าใจเบิดไปปากันเสยก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าได้ฉีดวัคซีนเข็มเดียว แอบมองบน <laughs> ข่อยนี่สิได้ฉีดวัคซีน3เข็มได้คือจังสิครบประเทศอื่นเป็นแล้วฉีดครบแล้วไปเมืองไทยก็เห็นว่าฉีดได้หลายได้หลักล้านเลยเนาะก็ถือว่าหลายเด้อตอนนี้ถือว่าแย่ลงเลยพี่น้องมัลดีฟเพราะว่าหยังเขาเปิดประเทศมาโดนเติบเลยเด้แต่ปีที่แล้วยอดผู้ติดเชื้อมันก็อยู่หลัก10หลักร้อยมาตลอดนี่มาเดือนนี่ล่ะขึ้นหลักพันทั้งที่ฉีดวัคซีนไปตั้งค่อนประเทศแล้ว บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นตอนนี้ก็สั่งบ่ให้ประเทศอินเดียศรีลังกาปากีสถานบังกลาเทศคือเครื่องแถวนี้บ่ให้เข้าแล้วตอนแรกเขาบ่จำกัดตอนนี้หาผู้ใดสิมามัลดีฟก็เช็คดีๆในเด้อพี่น้องเช็คสายการบินว่าสายการบินใดมันบินแน่คนไทยเฮายังมาได้อยู่คนไทยมาได้อยู่มาฉีดวัคซีนฟรีว่าติมันเบิดแล้วพี่น้องแล้วหน้าก็ฉีดบ่ครบ <laughs> ฉีดได้เข็มเดียวเข็ม2ว่าเบิดว่าซั่นสงสัยผลิตบ่ทันเนาะพี่น้องความต้องการมันสูงผู้อยู่เมืองไทยก็ผู้บ่อยากฉีดก็บ่ตายอึดบ่อยากก็บ่ต้องฉีดนะพี่น้องเนาะก็ระวังตัวเอาแต่สาวนานี่อยากฉีดอยู่เพราะว่ามันบ่เป็นหยังฉีดไปแล้วเข็มเดียวสาวนาก็ฉีดของจีนชิโนฟาร์มฉีดแล้วบ่เป็นหยัง ปวดแขนนิดหน่อยมันลดอัตราการตายลงได้ก็ฉีดโลดพี่น้องเอ้ยมากินนำกันปุตอนนี้ก็อยู่นี่ ร้านนวดร้านอาหาร ร้านเสริมสวยอยู่มาเลนี่ปิดพี่น้องเอ้ยแย่ลงตาลิโตนเพิ่งเปิดแต่บ่เท่าใดคนไทยมาเฮ็ดงานหลายเติบอยู่เด้ช่วงที่เขาเปิดนะเพราะว่าร้านนวดเนี่ยคนไทยเนาะแต่อยู่รีสอร์ทก็บ่ปิดเด้ปิดแต่อยู่ในมาเลปิดแต่อยู่ในเมืองหลวง ตำบักหุ่งเหิม สาวนาบ่ตำเผ็ดเด้อสาวนาบ่กินเผ็ด แซ่บใส่ ยังว่าอันกั้นหลอดอยู่นี่ เขาสิล็อกดาวน์24 ชั่วโมงอยู่บ่จังวะตอนนี้4โมงแลงฮอดตี 4ติดตามสถานการณ์หน้าที่ต่อหน้าที่เพิ่นว่า <laughs> วันต่อวัน มื้อต่อมื้อพี่น้องบ่ปานนั้นดอกตำบักหุ่งเหิม แซ่บๆ แซ่บมากแล้ว กินให้เบิ่งซ้ำนี่ไปแล้วแซ่บมากแล้วพุ่นเห็นคิวมาแล้ว บ่ให้แซ่บออกคลิปนำเด้อมาแล้วไปแล้วครับพี่น้องอัปเดตซ้ำนี่ล่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ